นั่งตัวตรงตรงนั่งตัวตรงตรงตรงหรือยังคะ
ตรงแล้วค่ะ
เท้ารักกันหรือยังคะ
รักแล้วค่ะ
เท้ารักกันหรือยังคะ
รักแล้วค่ะ
มือรักกันหรือยังคะ
รักแล้วค่ะ
วันนี้ค่ะ
วันนี้ค่ะ
คุณครูบอกเรียนว่าเราเรียนวิชา คณิตศาสตร์ทีนี้คุณครูจะ ให้นักเรียนดูซิว่าเราจะเรียนตัวเลขอะไรภาพลิงเรามานับภาพลิงไปพร้อมๆกัน1 2 3
1 2 3 4 5 6 7 8 9
ลิงมีกี่ตัวคะ9ตัวเลยนักเรียนกำกำปั้นขึ้นมา นับ1
2 3 4 5 6 7 8 9
นั่นเป็นภาษาจีนอีหนึ่ง三四五六七八九十แถมถึง10อีกนะคะทีนี้แสดงว่าวันนี้เราต้องเรียนตัวเลขอะไรคะ เลข9นี่คือเลข9อะไรคะ เลข9อาราบิกค่ะ เลข9อาราบิกค่ะ คุณผู้ชาย1 2 3
เลข9อาราบิกค่ะ
เยี่ยมมากคุณหญิงจะได้ไหมพิเศษไหม1 2 3
เลข9อาราบิกค่ะ
กลุ่มช้างและกลุ่มช้างและกลุ่มเป็ด1 2 3
เลข9อาราบิกค่ะ
กลุ่มแมวและกลุ่มหมา1 2 3ฟังสัญญาณคุณครูด้วยคุณวินคุณวินลุกขึ้นอ่านให้เพื่อนฟังคะ
เลข9อาราบิกค่ะ
โอ้ยคุณวิน ทีนี้ทุกๆคน1 2 3 ตบมือดังๆต่อไปแสดงว่านี่ต้องเป็นเลข9อะไร เลข9ไทยค่ะ เลข9ไทยค่ะ คุณผู้ชาย1 2 3 คุณผู้หญิงหนึ่งสองสาม กลุ่มแมว หนึ่งสองสาม กลุ่มช้างหนึ่งสองสาม สองกลุ่มข้างหลังหนึ่งสองสาม คุณในตั้นยืด
เลขเก้าใครครับ
ปรบมือให้คุณในตั้น ทีนี้พร้อมๆกันหนึ่งสองสาม เก่งมากปรบมือให้ดังๆ ต่อไปเป็นตัวหนังสือตั้งใจนะคะเป็นพิเศษกอเอาเกา ไม้โทเก้า
ไม้โทเก้า
กอเอาเกา
กอเอาเก้า
ไม้โทเก้าค่ะ
ไม้โทเก้าครับ
คุณผู้ชายหนึ่งสองสามกอเอา ไม้
โทเก้า
พักไปไหนเอาใหม่หนึ่งสองสามกอ
เอาเก้า
ไม้
โทเก้าครับ
เยี่ยมยอดคุณผู้หญิง